อึ๊บ อันนี้เป็น อันนี้โพนะครับนี่โพก็ เอา กิ่งมาเสียบเสียบไว้นะครับใส่ขวดอย่างนี้ไว้นะครับ เดี๋ยว โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวมา ลองใส่กระถางดูเนาะ ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับการ ตกแต่ง ม่วงเจริญนะครับให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับหลังจากที่เราปล่อยอาจจะผมแต่งตรงนี้นิดนึง ปล่อยให้มัน แตกยอดนะ เดี๋ยวเอาตรงนี้เข้านิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆดูนี่ น้องบอกว่าเป็นต้นตะโกนะครับเขาขุดมาจาก ชัยนาทนะครับอุตส่าห์มาฝากนะตอนนี้ผมก็ หมักอยู่ใน ปุ๋ยมะพร้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ ก็เสียงดังหน่อยนะครับมีเสียง <laughs> รถ ตักรถขุดนะครับอพอดีหลังบ้านเขาทำถนน อาจจะเสียงดังไปนิดนะครับรบกวนก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ อพอดีจะ ตกแต่ง มาอยู่กับ Bonsai เหมือนเดิมครับ เป็นไอ้ bonsai ม่วงเจริญที่ทำไว้ นะครับ นานแล้วแหละนะครับอยู่ด้านในนะอยู่ด้านในต้องยกออกมานะครับ พอดีจะเอามาตกแต่งนะครับเพราะว่าปล่อย เอ่อให้มันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะ <coughs> มันจะยืดเกินไปนะครับเดี๋ยวผมเอาต้น อันนี้เป็นต้นเอ่อ เฟื่องฟ้า ออกไว้ก่อนเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข็มนะเข็มแดง เอาหลบไว้ก่อน อึ๊บ อันนี้เป็น อันนี้โพนะครับนี่โพก็ เอา กิ่งมาเสียบเสียบไว้นะครับใส่ขวดอย่างนี้ไว้นะครับ เดี๋ยว โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวมา ลองใส่กระถางดูเนาะ เปลี่ยนดินใส่กระถางดูเอาออกจากขวดนะครับแล้วค่อยมาทำกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาที่ม่วงเจริญก่อนนะครับคลิปนี้ ก็ปล่อยไว้นานก็มีตำลงตำลึง ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นอ่า มังกร อ่ามังกรคาบแก้วนะครับตอนนี้มันก็ออกดอกนะนี่ ออกดอกไม่มั่นใจเห็นปะกล้องอยู่ไกลนะ ไม่ได้ซูมเข้ามาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาซูมให้ ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ครับ นี่ต้นอันนี้เป็นต้น นี่ครับ ต้นอ่ามังกรคาบแก้วนะ นี่นี่ที่ออกดอก สีขาว แล้วก็มีอ่าสีแดงๆอยู่ด้าน ด้านดอกอ่าด้านปลายของดอกนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาม่วงเจริญตัวนี้นะครับ ออกมา ตกแต่งนะครับตกแต่งกิ่งนะครับตอนนี้มันเริ่ม ยืดยาวแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวยกออกมาก่อนเดี๋ยวยกออกมา ด้านนอก เพื่อจะได้ <coughs> ไปตกแต่งเนาะ มี ต้นโพมาแอบเกิดแอบขึ้นใน กระถาง ม่วงเจริญ ของผมซะแล้ว เห็นว่าเลี้ยงต้นโพเยอะ <laughs> ก็มาเกิด เอ้ย ออกเยอะด้วยนะ เนี่ย จะเอาไว้ดีไหม อ่ะ โอเค นะ ก็จะเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้เนาะ แต่มันก็จะไปพันกับ ต้นโพเรามีเยอะแล้วนะครับตัวนี้ผมไม่เอาดีกว่า อืม มันก็ มากับ เขาเรียกอะไร อ่ามากับ ขี้นกแหละเนาะขี้นกนกมาขี้ใส่ไว้นะครับ ไปกินลูก เอาต้นโพมานะ มันก็จะมาขี้ ใส่กระถางของผมนะ ผมตัดสินใจผมไม่เอานะครับมีเยอะ นะมีเยอะ อ่ะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวจะมาแต่งพุ่ม แต่งพุ่ม นี่ฮะ ที่มันยืด ที่มันยืดๆออกมา ตอนนี้มันก็ อืม วันสองวันก่อนผมเห็นดอก นะสงสัยจะเอ่อโรยไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะ กำชับ ตัดแต่งพุ่ม กระชับเข้าไปนะครับ Bonsai ก็ทำ Bonsai ก็จะประมาณนี้เนาะก็ต้องคอยตกแต่งนะครับแต่งกิ่งแต่งพุ่มนะครับ ตัวนี้ก็นี่ก็จะไม่เอานะครับที่มันเกิดนอกเหนือจากกิ่งที่เราทำไว้นะก็จะไม่เอา อ่าให้มันใจมองเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่เนาะผมขยับไปใกล้ๆนะครับ มาใกล้ๆเออเอออย่างนี้น่าจะเห็นดีอ่ะนี่ครับนี่เกิดมาอย่างนี้ผมก็ไม่เอาเนาะ ไม่เอาเนี่ยตัวนี้มันก็จะมีใน กิ่งเป็นใบแตกขึ้นมาตาตาใบเป็นตานะครับตาแตกขึ้นมาใหม่ก็ไม่เอานะครับเนี่ยผมตัวนี้ผมจะแต่งประมาณนี้นะครับต่อมาก็มาตัวนี้ นี่ก็เกินมา ไม่เอานะครับ มันจะโชว์ กิ่งโชว์ก้านอ่าโชว์กิ่งเนาะโชว์กิ่ง กิ่งสวยๆ อ่าที่ต้นแม่เขาที่ผมเคยถ่ายคลิปอ่าอยู่ในคลิป short อ่าคลิป short เนาะก็จะ เห็นว่าเขาออกดอกสะพรั่งเลยนะคือต้นแม่เขานะครับถ้าใครดูในคลิป short อ่าคลิป short ก็จะเห็นว่า มี ม่วงเจริญของผมนะครับใบใหญ่นะแตกสะพรั่ง นะตัวนี้ก็นี่ครับ อันนี้ก็ไม่เอา ตัดออกให้หมดนะ ต้นม่วงเจริญเนี่ยเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแต่ว่าอย่าให้ขาดน้ำเป็นเด็ดขาดขาดน้ำนี่เรียบร้อยเลยนะ อันนี้ก็จะให้มันพุ่มเป็นอิสระนะ ให้เป็นพุ่มใครพุ่มมัน นี่ก็เหมือนกัน นะ ก็เหมือนกัน ก็ ยังไม่ได้เอาไปลง กระถางจริงเนาะเอาไว้ในนี้ก่อนเลี้ยงในกระมังนี้ก่อนนะครับ กดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะต้นไม้ก็ จะดูเขียวขจีแบบ รวมทั้ง วัชพืชด้วย หญ้านี่ เต็มไปหมดนะ ขึ้นเขียว อืมก็จะเป็นภูมิใครภูมิมันแล้วนะครับ อ่าก็ดูเป็นรูปเป็นทรงนะครับ ยังไงครับท่านผู้ชม พอเข้าตาท่านผู้ชมบ้างไหม <laughs> มือใหม่นะครับมือใหม่ก็ นะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ มือใหม่มือใหม่ มือใหม่หัดทำ โอเค อืมโอเคครับท่านผู้ชมนะ เป็น ทรงเป็นพุ่มแล้วเนาะ นะครับ ก็เคลียร์ใบที่มันเกิดตามต้นด้วยเนาะ ก็ไม่เอานะ ทำความสะอาด ถือว่าเป็นทำทำความสะอาดต้นไปด้วยนะครับ เอ่อลวดของเขาก็ยัง กิ่งยังไม่อมลวดนะครับก็ยังเลี้ยงต่อไปได้อีกนะต่อไปได้อีกนะ อมลวดแล้วก็จะต้องเอาออกนะ ประมาณนี้ครับสำหรับม่วงเจริญนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ปุ๋ย นะครับละลายช้ามาใส่ให้เขาเพิ่มสักหน่อยนะครับเดือนละครั้งนะครับผมก็จะใส่ เดือนละครั้ง บางทีก็หลงลืม สองเดือนบ้างนะ นะ ที่มันทำงานประจำด้วยเนาะทำงานประจำด้วยเราก็ ลืม เดี๋ยวผมเคลียร์ ผมจะใส่แถวๆขอบกระถางเนาะขอบกระถาง อันนี้ รากเขาก็ โชว์รอบนะ รากเขาเกิดธรรมชาตินะครับไม่ได้ตกแต่งอะไร ใส่ไปสักประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ ปุ๋ยละลายช้า แล้วเราก็ เอาดินเข้ามา กบไป เหมือนเดิมนะครับอืมโอเคครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับการ ตกแต่ง ม่วงเจริญนะครับให้เข้ารูปเข้าทรงนะครับหลังจากที่เราปล่อยเดี๋ยวผมแต่งตรงนี้นิดนึง ปล่อยให้มัน แตกยอดนะ เดี๋ยวเอาตรงนี้เข้านิดหนึ่งนะครับ โอเค ต้องตัดสินใจพอนะครับ งั้นเดี๋ยวจะเล็มไปเรื่อย <laughs> เล็มไปจนหมดต้น <laughs> อ่ะพอครับแค่นี้ครับแค่นี้ก็เป็นพุ่มเป็น อ่าเป็นพุ่มเป็นต้นแล้วนะครับ อ่า เป็น bonsai กับเขาได้อยู่นะครับคิดว่านะมโนจินตนาการไว้ไว้ก่อนนะว่าเป็น bonsai อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ที่เดิมนะครับ ก็จะมี ต้นตะโกนะครับต้นตะโกที่ น้องทีมงานเอามาให้นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอา เอาไว้ใน เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวยกให้เพื่อนๆดูเนี่ย น้องบอกว่าเป็นต้นต้นตะโกนะครับเขาขุดมาจากเอ่อ ชัยนาทนะครับอุตส่าห์มาฝากนะครับตอนนี้ผมก็ หมักอยู่ใน ขุยมะพร้าว นะแล้วก็จะมีดินดินเก่าเขาที่ติดมา เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวต้องหา กระมังมาแล้วก็ตกแต่งพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ เอาเก็บไว้เหมือนเดิม โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ